เอาไปมัน
บอก
เอาใหม่เลย
ไม่เลย
ไม่
ครับสวัสดีครับ
ไม่บอกจะได้ถือมาดึง
มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มีนัดกับพานผลครับผมชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับ
สวัสดีครับ
พานไก่ครับด้านหลังครับไก่คนหากินครับผม
ครับ
เรามีเน็ตไอดอลคนดังครับ
คนดังคนดัง คนดังอีกคนหนึ่ง
คนดังอีกคนหนึ่งครับ
นี่
เพิ่งดังเมื่อวานนี่ครับ
<laughs> เปรี้ยงเลย
เปี้ยงเลยครับผมนี่ครับ
ครับ
เสือซุปเปอร์ร้อย
ผานเสือครับผม
ครับสวัสดีครับ
ผานเสือครับ
ฉายาพันเสือซุปเปอร์ร้อยเลยนะเนี่ย
และ
กระพานจอยครับข้างหลัง
ครับผม กับพานจอยครับกำลังขึ้นรถอยู่นะครับผม
ครับหากินหมันกับพานเสือพันจ่อย
ครับ ครับผม
ได้ดังก็พี่ผลนี่นะครับ แนะนำทางทีมงานมาครับ
โอ้
ไปติดตาม
พวกเราคือ
เออ
ดูได้นะในช่องซุปเปอร์ร้อยครับผมครับ
ครับ
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ช่องซุปเปอร์ร้อยในรายการซุปเปอร์ร้อยนะครับ
ในการซุปเปอร์ลอยครับ
ครับผม
ซุปเปอร์เทนในช่องเวิร์กพอยต์นะครับผม
ครับ
เรา ก็หาอยู่อย่างนี้แหละครับหาอยู่หากินไปเรื่อยๆครับตามวิถีของ คนบ้านนอกเนาะ
ครับวันนี้มาหาพึ่งเนาะ
วันนี้มาหาผึ่งครับผม
โอเค
อ่ะโอเค
ยาวๆ
วันนี้ยาวๆครับไปลุยกันเลยครับ
เมื่อวานได้ของกระป๋องจิ๋ว วันนี้จิ๋วลิ้น วันนี้เขาก็ได้เฮ็ดจ้า
ครับมาเจอจุดนี้ครับ
เดี๋ยวผม
ก็เลยว่าแยกย้ายกันครับผมผ่านไก่ไปแล้วครับผ่านผลกำลังเตรียมตัวครับผม
คุณเจ๊ก่อน
ผ่านเสือผ่านจ่อยครับผม
ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะไปทางนี้ครับ
เดี๋ยว ครับผม
ไหน
เจาะดูตะเหมืองเป็น
เดี๋ยวผมจะ
เอานี่
อันนี้ครับ
โอเคเอากระจายกำลัง
ไปกระจายกำลังครับ
มีใครไปถึงนู่นไหม
ยังครับ
ด้วย
ผ่านไก่เห็นแล้วครับรังหนึ่งครับอยู่ก็ล่องน้ำครับผม แต่อยู่บนต้นยูคาครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ช่วยกัน
อืมครับ
เดี๋ยวผมจะสู้ไปดูครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นผึ่ง พอได้อยู่นะหลัง เดี๋ยวซูม
คลิปนี้สวย
นี่ครับ หย่อนแสงนิดนึงครับผม
เต็มเต็มเลย
อืม
ดูก่อน
โอเคครับเดี๋ยว สักครู่ครับ จะเจอว่าต้นมันหน่อยได้ที่เอาได้ไม่ได้ครับผม
นี่ครับผมลังพึ่งครับผม
ครับสมคำล่ำลือว่าเป็น ดงพึ่งครับผม นี่เป็นสามรังครับ
ลังหน่อยครับผม
นู่นครับผม
ผมก็ไปดูดู
พึ่งเป็นไหม มันก็เหมือนจะ นั่นแหละนะ พึ่งดูยากครับ ในช่องนี้ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้รังหนึ่งครับผม พาดูรังทัดไปครับผม เดินมานิดเดียวครับ ปึ๊บ นี่ครับ มีแต่ผึ้งใหม่ครับ นี่ครับอีกรังหนึ่ง อืม ดงผึ่งจริงๆครับผม อีกรังหนึ่งนู้นครับ มาตามมาเลยครับยาวๆดูกันเลยครับใกล้ๆเลยครับผม แต่รังเนี่ยอยู่สูงครับ น่าจะมีอีกครับเดี๋ยวอายุเท่าไหร่นี่แหละผมว่ามีอีก นู่นครับ รังที่สามครับแต่ ระแวกเดียวกันครับแต่นี่เป็นรังที่สี่ที่เห็นครับ โอเคครับผม ครับ เดินมามาเจออีกรังหนึ่งครับ นี่รังที่รังที่ห้าเนาะ รังที่ห้าครับนี่ครับรังมันครับ พรานไก่เดินมามองไม่เห็นครับผมเดินมาอีกทางหนึ่งเนี่ยมองเห็นครับผม มันอยู่ตรงคอนครับ โอเคครับเห็นไหมดูก่อนครับผมเดี๋ยว ไปไปดู โทรตามพวกมาดูครับ ครับ เดินมาตามถนนครับ พานเสือก็พานจอยแล้วก็พานผลอยู่ตรงนู้นแหละครับ โทรให้ไปว่าเจอครับผมพอดี เขามาไถไร่ครับนี่ครับคนเขามาไถไร่เขาบอกเขานั่ง เขาเห็นครับผม เขาบอกผมก็หาตั้งนานครับมันสุกครับ สุกอย่างดีเลยหาไม่เจอเลยครับผม นี่ครับรังมัน นะ สุกไหมล่ะ <laughs> สุกดีข้าน นี่ครับ ใต้ต้นครับ โอ้ย อย่างงี้จะใครจะหาเห็นแล้วสุกปันนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปหาพานผลกับพาน จอยก่อนครับพานเสือก่อนครับผม โอเคเดี๋ยวค่อยตามกันมาดูครับเดี๋ยวเพราะว่ารถจอดอยู่ตรงนี้ครับรถ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูครับโอเคครับผม ครับ พานเสือโทรไปครับบอกว่าเจอครับ หลังนี้ก็ดูโอเคก็ครับ โอ้ครับร้อนมากเลยครับพานเสือลองโอกอากโอกอากเลยครับ
ถอดสภาพไว้แล้วครับ
พอสภาทิ้งแล้วครับ วิธีการเอาเราจะไม่ค้อนนะครับผมเอาเชือกโยนคล้อง แล้วก็โน้มลงมาครับแต่ว่าเราจะ เราจะเอาเชือกดึงก่อนครับ ลนควนก่อน เราอยู่ใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ทางนี้แหละ นี่ครับ
เอาผ่านหน่อยมา
ลำแล้วนะทั้งหมด
จะพึ่งไปเลย
รอทีมงานก่อนกำลังดูรังนี่กันอยู่
อ่ะลังนี่ก็
น่าจะพอเป็นอยู่ครับแต่เอาอยากจะเนี่ย
ผมว่าเป็นแล้วแหละครับ
ไปไปเอารังครับทีมงานพันเสือลุยหน่อยไหม
นี่ครับ
ไปถึงจะแตกรังออกมา
ไปเดี๋ยวไปดูรังนู่นครับ เริ่มกันแล้วครับผม เริ่มแล้วก็ ผลลงแล้วครับ ผลไม่ลงครับ ลุ้นกันครับ ลงแล้วครับลงแล้ว ขออภัยครับเราได้หุ่นไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอ้ ถ่ายไม่เห็นแล้วครับโอเคครับเดี๋ยว ไปดูทางนู้นกันเนาะ เดี๋ยวค่อยให้ พันไก่ก็ทางนู้นเขาเคลียร์ครับผม เราได้ดูแค่นี้ครับไปดูใกล้ๆด้วยพันไก่ก็พันเสือครับ ครับเริ่มออกมากันแล้วครับผม
เหลือไว้แต่รังก็เอาไม่ได้เอา
เมื่อกี้
สามเก็บ
ว่าไก่โดน ทับนี่ครับ
ครับเลย
ขาจับคอ ไหนพัน โชว์ โชว์ผลงานหน่อยครับ
จอย นี่น้ำหวานครับ
นี่น้ำหวานโอ้
ไม่มีเหรอ
พอได้แบ่งกันทำยาครับผม
พอได้คนละ พอได้คนละยศครับ
พอได้ทำยาครับ
โอ
นี่ลังครับพอได้แบ่งกันยาครับผม
้ลังดู
เออโอเค
โอ้จะได้เนอะนึกว่าแต่ลังยัง
นี่ ดูลังครับ
เอาไม่ใช่ถ้าจะเป็นสภาพนี้ทั้งนุ่นจะแมวได้หมดนี่ของผม
เจ๊ หวานพอมีเนาะ
น้ำหวานพอได้อยู่ครับ
โอเค
อาลังเรียกไปครับลุยต่อก่อนที่ฝนจะมานะครับบ่ายแล้ว
ครับ
นะฟานไก่ฟ้าตัว
ไปต่อครับครับพันไก่ส่งข่าวครับผม สองลังว่ะ นี่ครับ นู่นครับบังกิ่งไม้อยู่นู่นรังนึงครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปยืนตรง พานจ่อยครับยืนตรงพานจ่อยจะเห็นสวยเลยครับ
แต่ว่าที่ยังไม่เป็นรังนี้ทำอย่างนี้เลย
ครับลังนี่ จากสองลังไก่เพื่อนลัง แต่ไม่รู้ลังนี่จะปีนไปได้ไหมครับพานไก่น่าจะปีนได้นะ
นี่รังนี้เอาง่ายอยู่นี่รัง
ยันนู่นนี่เชื่อมยาว
ลังนี่เอาง่ายครับ
นี่ นี่รังหนึ่งครับอาจจะไม่ชัดเท่าไรนะครับเนาะเพราะว่ามัน
อู้ นะครับ
หย่อนแสงนิดนึงครับ
นี่ไอ้นันดาครับ
ตุ๊กเก๋
ตุ๊กแกครับพานจ่อยกว่า
สองตัวเลย
อ้าว
ตรงนิ้วผมมันนะครับ
มีกับแก่ตา พึ่งไม่กลัวกลัวตุ๊กแก่โอ้ นี่ครับอีกรังหนึ่งครับนี่
มันเวลามันเกาะนะมันจะยืนยังไง
สองรังครับ
สองตัวเลยแค่นี้
ต้นนี้
ตัวเดียว
โอ้ตัวดำน่ะตัวหนึ่ง
สองกับสอง
โอเคครับผมนู่นครับ คนเจอครับพานไกลครับผม รอสักครู่ครับทำครบแป๊บนึงครับ นี่ครับ มาผมเจอไอ้ไม้กลายเป็นหินมาครับพันเสือดมว่า
ดมดูสงสัยจะเป็นไม้ประดูครับ
สงสัยจะเป็นไม้ประดูครับผม
สมัยสองพันล้านปีที่แล้วครับผม
โอ้
เดี๋ยวดมกินมา
ทำไมพระเจ้าเฮาอีกเลยเนาะ
ไม้ประดูแน่นอนครับ
กินกินประดูเนาะ
ครับผมกินไม้ประดู
อืม
นี่ครับ
แถบนี้ครับนี่ครับไม้กลายเป็นหินนะครับของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับเนี่ย
ตัวนี้ที่มันตายนี่คือว่ารอยฝ้าผ่าครับนี่รอยฝ้าผ่าไฟมันไหม้ลงมานี่ครับ มันก็ได้งวยลงแบบนี้ครับตูม
อืม บู
แล้วมันก็ดินทับถมเป็นเวลาสองพันล้านปีครับ
อืม
กลายเป็นหิน
โอเคครับผม
นี่จาก การวิจัยของ
ไม่เห็นอะไรเอียน
สื่ออาเฟกซ์มุลคู
<laughs>
เฮฮาครับคลายเครียด แดดมันร้อน
ร้อนครับคลายเครียดไปเรื่อยครับผมแต่ว่าแต่ว่าไม้กลายเป็นหินนี่คือของแท้นะครับ
ครับของแท้ครับ
ของแท้แน่นอนครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นหมายอะไรหรอกครับ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราผ่านผลแป๊บนึงครับบุกป่าอ้อยอยู่ครับ
เหมือนจะเหนื่อยกว่าเดิม
เหมือนจะเหนื่อยครับ ต้นเมื่อกี้ไม่เอาครับผมมันเชิงจะเอายากนิดนึงครับเลยมาเอาต้นนี้ครับต่ำๆครับ เอาใครมาจุบครบหนานี่ผมนี่ นี่ครับต่ำๆครับผม รังก็ไม่ใหญ่เท่าไรครับ เอาพันไก่เยอะขึ้นเอาเลยเนี่ย
บุหรี่เป่าเลย
เอาเอาทูบเนี่ย
ถูกเลย
เดี๋ยวพันผลกับพันไก่บอกพันผลบอกว่าเคยเอาพึ่งมีหมอทูบครับ นี่จะเลิกลองดูครับทำคอนเทนต์เลยครับ
ผึ้งหลวงก็เคยนะรังไก่
พึ่งหลวงครับเอาทูบเอาครับ
แต่ถูกกำนี่
พันเสือกำลังทำครบครับผม
เคยเด้ จากกำลังไก่ยังบ้าเด้
แป๊บนึงครับครับ พรานเสือกำลัง เตรียมตัวครับ เออแม่ยุงกัดตบอย่างแรง
นี่เด็ก
ตายไหม
อะไร
นิดหน่อย
อยู่ในนั้นดิ อยู่ฝั่งทางนี้แหละ
จกดีๆเดิมมีดบาดมืออีก ต้นไม่สูงแล้วครับลังจักซ้ำเขาเรียกอะไรนี่
นี่
ถาดน้อยๆครับ
จานครับ
จะอุ้ย จานก็หน่อยพูดเห็นว่าก็ได้ไป
กระมังบัด
โอเคครับปฏิบัติการครับเดี๋ยวผมถอยก่อนครับ ผ่านเสือจุดครบแล้วครับ
เดินไกลด้วยรู้คนไหนได้
เออโอ้ยยุงกัดเว้ย โอเคครับแป๊บนึงนะครับเนาะยุงกัดครับครับ
ดังพอดี
โอเค
ลังพอดีครับ ขาวสวยครับผม
อืมแหมเลยครับ
อืม
มีน้ำไหม
มีหนามเนี่ยมีหนามนิดนึง
น้ำนี่เป็นน้อย รีบตัดรีบลง
กูลังสวยเลย
อุ้ยสวยมาก กำลังกินเลยครับ แบบนี้
แม่ของผมมันบังนี่พอดีเลย
นี่ตัดปั๊บเลยไม่ต้องตัดหัวน้ำครับไม่มี
โอเคตัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลุยรังต่อไปครับ
ห้าลังเลยครับนู่นนู่นนู่น
นี่ครับ ในในช่อง ลูกค้าครับมกไปครับดำๆครับ
จริง
รังใหญ่ครับรังนี้ รังใหญ่พอสมควรครับ
ๆไซส์นี้หายากนะนี่
ครับผม
ใส่เดียวกัน
นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เอารังเมื่อกี้ อยู่ห่างกันประมาณทักไม่ไม่ถึงห้าสิบเมตรหรอมั้ง ก็ต้นนู้นอีก นู่นเงาเงานู่นอีก
ลังสวยเลยครับ
นั่นนู่นสองรัง ก็ทัดกันในกลางตรงนี้อีกรังหนึ่งครับไม่ได้ถ่ายดูครับ
โดนแล้ว โดนหัวคิวดิ
อืม
ไหนดูผลงาน
นี่ครับผลงาน
บน
ไม่ใช่ร่างพึ่งเลยครับพึ่งตอด
ถึงตอดกลางหัวคิวเลยครับหนึ่งแม่ครับผม
หัวคิวครับผม ถ้าเป็นไก่นี่ฮักตีลังกาเลยเลยครับ ถ้าเป็นไก่ชนนี่
ที่บึงนาสดเลยที่ไรต้องหาซื้อหน้ากากมาไว้ใส่มันได้นี่นะ
นี่ครับรังมัน สวยๆเลยครับ พอได้แบ่งกันครับ
เนี่ยแหละพอดีเนี่ย
นี่ รังมันครับสวยงามอลามชาม
ซื้อง่ายแล้วก็สวยด้วยนะอะไรนี้นะ
ไม่ง่ายเท่าไรครับหัวคิวแตกครับ
ถ้าเป็นไก่นี่ฮักบินเลยนี่
โอเคเดี๋ยวรอให้พันไก่เก็บเนื้อเก็บตัวครับ
ใหญ่ๆ
ครับมาดูไกลๆใต้ต้นครับผม
นี่
รังสวยรังใหญ่อยู่ครับ
มันคิดว่าน้ำใหญ่
แต่คอนถึงจะหน่อยนิดนึงเนาะ
สิเดา
ต้นสะเดาอ่ะโอเคครับผม
ให้ทานไก่ว่าตัวหน่อย
เดี๋ยวพันไก่มาจัดครับ แล้วเราไปอยู่ห่างๆแบบห่วงๆครับผม
เดี๋ยวผมคอยถ่ายอยู่ข้างหลังครับ
นี่ครับ เมื่อกี้พันเสือจัดแล้วครับอันนี้ก็เลยมาแบบโอ้ชิวๆครับดู
นอนไปเลยโอ้โห
นอนขาค่อยห่างถ่ายโอ้ยูทูบเบอร์ครับสุดยอดครับ
แบบภาพ มุมสูงครับผม
เมียนบ่เนาะไปดูแต่พี่น้องกี่กี่นอนได้นานแค่ไหนเด้อ ถึงดูดู
อุ้ยหมด
ครับพันไก่เก็บตัวจะขึ้นแล้วครับ
โอเคป่ะ
อ่ะ ครบเรียบร้อยครับผม อ้าวอ้าวอ้าว คือไม่เห็นมีไอเรา เฮ้อ เอ้ย เอา แม่อย่างบางเนาะแต่ว่ากระดาษครับไม่ได้ไอเลยครับ เออ ไม่มีอะไรเลยครับกระดาษเฉยๆ เสียพึ่งเลยครับ กระดาษครับ อ่ะโอเค ลงครับ ไป เอ่อ ออกความเห็นแล้วครับ
ที่พวกไปมัน
หิวเขาครับผม
สิ่งไหนมีอะไร
เดี๋ยวจะเดินไปหารถครับเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูอีกครับ ออกมาแล้วครับ เอากี่ลังวันนี้ ห้าลังเนี่ย สี่ลังเลยเนาะวันนี้เนาะ
มีร่าง
เอาสี่ลังได้ลังเดียวครับ
สองสอง
เออได้สองลัง เอาห้าลัง
หาร่างนี่
ก็เจ้าเอาสองลัง ก็เอาตรงหนึ่งลังหนึ่ง ปายุค่าเอานี่ลังหนึ่งกับนี่ลังหนึ่งห้าลังครับ
หาร่าง
ห้าลังได้สองลังครับผม ที่เห็นไว้อีกประมาณยี่สิบลังครับยังไม่นับครับ
เอ็งมาทางนี้ใช่ไหม
ไป โอ้ ร้อนครับ
ครับไปส่งเลยครับผม
ดินทราย
เย็นดีเนาะ
สุดยอดเลยครับดินทรายนี่
อืมซับความร้อน
อ๋อ
ถ้าถ้าถูกถ้า
ส่งส่งวันไหนครับ
ถูกแดด
ถมไว้เลย ถมน้ำไว้
ถ้าถูกแดดครับละอุครับร้อนโอ้เป็นตาตายครับถ้าอยู่ในร่มอย่างเงี้ยเย็นครับ
โอเคครับ
เย็นจ่อยเลยครับ
ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
นี่
น้ำก็เอามาถมใหม่ครับ
พันเสือพันเสือเอาน้ำเอาน้ำขวดครับน้ำขวดที่เอามามัน
จริงเหรอ
มันร้อนครับเอาถมทรายให้มันเย็นครับ
เดี๋ยวเอามั่งเดี๋ยวเอามั่งเฮ้ยสูตรนี้ไม่เคยได้ยินอ่ะ
เย็นเย็นเย็น
เพราะว่ามันเย็นครับดูคนมานั่งนี่ก็เย็นครับผม
เอออันนี้ไม่ไม่รู้มาก่อน
อ่ะโอเคครับนี่
ดินทรายดินทรายมันเย็นครับ
เอา
ชูแช่เย็นชูแช่เย็น
ชุดเย็น
เอาใส่ถุงมาละ
ตู้เย็น ตู้เย็นธรรมชาติ
ตู้เย็นธรรมชาติครับ
ตู้เย็นธรรมชาติ
ห่อเขามาครับก็ปิ้งไก่ครับ
แล้วก็เหยียบกระติกเขาอีก
ธรรมชาติ
ลอยเลย ไปมาครับมากินข้าวด้วยกันครับผม กินข้าวเด้อไปเอาแรงเอาแรงไปเอาดูข้างในต่อครับที่ผมเห็นไว้ห้าลัง
บูดหรือเปล่า
ครับ
พรานเสือเป็นคนตลกนะครับ มุกเยอะ
หล่นบูดหรือเปล่า
มากินข้าวครับด้วยกันครับ มี พันเสือต้ม ต้มอะไรนี่
ต้มจืดน้ำมัน
ต้มจืดหน่อไม้ใส่
ปีกไก่ครับ
ปีกไก่ ผมก็ วิ่งผ่านครับ
ผึ่งตอมเต็มเลย
ไก่ทอดครับผม
อืม
เอ้ยไก่ย่าง
ไก่ไก่ย่าง
ไก่ย่างครับ
พี่
มากินข้าวด้วยกันครับ
ต้องล้างมือก่อนดิ
มาครับผมกินข้าวด้วยกันครับ ห่อข้าวเหนียวมาครับซื้อมายี่สิบบาทเช้า ก็ไก่เท่าไหร่วะนี่ไก่ใหม่กับสามสิบ
จะจีจะทางเออกินข้าวกับลูกกับหลานเด้อครับข้าวกลางวัน
โอเคครับมา กินข้าวกันครับ โอเคครับออกเดินทางครับผมโอ้ยโอ้ยทางก็ นี่ครับพันเสือออกเอ้พันไก่ออกก่อนครับพันผลพันเสือพันจอยครับผม ทางทรหดครับ มันก็ไม่ยากหรอกครับแต่มันเป็นดินทรายมันถึงจะแบบเขาเรียกว่าอะไรยุบเนาะ วิ่งยากครับผม โอ โอเคครับ ครับผม ผมว่าหาเหนื่อยหาพึ่งเหนื่อยแล้วครับ มาเจอครับรถเหนื่อยโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ คนที่ว่าซื้อพึ่งว่าแพงอย่าไปเที่ยวต่อเขาเด้อครับเด้อ <laughs> สุดยอดครับ มามาดูรัง ที่พันไก่เห็นไว้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวทางไหนทางนี้ โอ้ เหงื่อเข้าตาครับ
มาเนี่ยเขาใส่ปูน เอาไปลำโพงลงชุดหวย
นี่ครับ
ยังไม่ได้เห็นเราเป็นยังไง พอกินได้แต่มันเอาปวดจะงามแล้ว
นี่ครับ อันนี้น่าจะได้ลังอยู่ครับงามอยู่พอใหญ่กว่าทุกลังอยู่ครับ ที่เห็นมาก็วันนี้ก็รวม รวมรวมเลยก็ยี่สิบกว่าครับวันนี้
สิบกว่าลังเลยเนาะ
ครับผมยี่สิบกว่าลังครับวันนี้แต่ว่า เอาส่วนมากจะเอาไม่ได้ครับ
ต้องมารุ่นคือกันนะครับว่าจะเป็นไหมลังนี่ก็ได้
ลอง ลองลองเอาห้าลังครับได้สองลังครับ นอกนั้นไม่ได้อะไรเลยครับผม
กำลังทำครบครับ
อันนี้เอาลังที่หกครับที่จะลองเอาดูครับโอเค
โอเค
ให้พานไก่ทำครบไปมั้งครับ
ครับผม
สรุปครับ เอาไม่ได้ครับอ่อนครับ เพราะว่าพานเสือไม่ขี้กระโดดทีบครับ กระโดดทีบต้นแล้วลังมันยวกครับ ก็เลย
แล้วทำไมเขาโหนขึ้นไว
มองจับบ่อยดิ
โอเค
โคนอะไรนะต้นงิ้ว
ออกครับ ครับออกมาเจอครับ ดูต้นมะม่วงครับ อีกรังหนึ่งครับผม ที่จอดรถครับนู่นครับ ไปกันแล้วครับพันไก่ไปก่อนแล้วครับผม ตูดสะบัดแผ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 ดไปเลยครับ โอ้ไปไหวไหมครับ
ไหวนี่นะ เออ
ดู ไปแล้วครับมาดูทาง สุดยอดคันเดือ
โอ้โห
โอ้ตูดสายไปเลยครับมา
ความสูง แต่ผมไม่ต้องถึงขั้นสูงหรอก
อ๋อดูพันผลทำอะไรครับ โอ้ยพันผลโอ้ยเด็กจุง ไม่กล้าขึ้นครับรถเก่าสงสารรถครับเด็กจูงไปครับจวดเลยครับ ไปไปกันกันครับ
ป่าป่าไม่ใช่มั้ง
ครับผมต้องถึงเวลาแล้วครับ วันนี้เจอ รวมๆแล้วก็รวมยี่สิบลังนะครับ
เนาะ
ครับ
โอ้หลายจริง
ได้อยู่ครับยี่สิบลังครับหลายจริงครับ
ไอออน
แต่อ่อนครับ เจอไอ้ลังแกก็อยู่ ยอดฟ้าโดนครับ ไม่มีปัญญาหรอกครับ <laughs> ลังคนอื่นเขาไม่เอาคือกันครับมันเลยใหญ่มันเลยเอา
ลังที่คนอื่นเขาไม่เอาคือกันนั่นแหละ เองเอาไม่ได้เขาเอาไม่ได้
ครับผม
เลยเหลือ
เลยเหลือ
เป็นรังที่ไม่ธรรมดา
ครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม ผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
ครับขอบคุณครับ
นุนครับผ่านเสือ
ครับผมสวัสดีครับ
ผ่านจอยครับ
ครับผม
ในช่องอะไรนะ
หากิน
หากิน
หา
หมัน
หมานกับพานเสือพานจอยครับผมครับ
กับพานเสือพานจอยครับผม นี่ครับ ไก่คนหากินครับผมพานไก่ครับ
<laughs>
อย่าลืมนะครับ กบพาลุยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ